ทุกวันที่ สาม พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก ทางสมาคมหนังสือพิมพ์และองค์กรสื่อสิ่งพิมพ์โลก หรือ แวนอิฟลา ได้เปิดเผยสถิติข้อมูลสื่อมวลชนที่เสียชีวิตในรอบปีที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ในการเข้าไปนำเสนอข่าวและภาพข่าว เหตุการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ซึ่งพบว่ามีผู้เสียชีวิตรวม หกสิบแปด ราย โดยข้อมูลพบว่ามีผู้เสียชีวิตในทวีปแอฟริการวม สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นในประเทศโซมาเลีย สิบสี่ ราย ไนจีเรีย หนึ่ง ราย ซูดานใต้ หนึ่ง ราย ทานซาเนีย หนึ่ง ราย ทวีปอเมริการวม สิบสอง ราย แบ่งเป็นเม็กซิโก หก ราย บราซิล ห้า ราย โคลัมเบีย หนึ่ง ราย ทวีปยุโรปและเอเชียกลาง หนึ่ง ราย คือในประเทศรัสเซีย ทวีปเอเชียรวม สิบห้า ราย แบ่งเป็นปากีสถาน เจ็ด ราย บังกลาเทศ สอง ราย อินเดีย สอง ราย กัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และประเทศไทย ประเทศละ หนึ่ง ราย ประเทศในแถบตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือรวม ยี่สิบสาม ราย แบ่งเป็นซีเรีย สิบหก ราย อิรัก สาม ราย ปาเลสไตน์ สอง ราย อียิปต์ หนึ่ง ราย และเลบานอน หนึ่ง ราย ขณะเดียวกันหากคำนวณอัตราต่อเดือนจะพบว่า ในเดือนมกราคมมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกรวม เก้า ราย เดือนกุมภาพันธ์ แปด ราย เดือนมีนาคม สอง ราย เดือนเมษายน ห้า ราย เดือนพฤษภาคม หก ราย เดือนมิถุนายน หนึ่ง ราย เดือนกรกฎาคม สาม ราย เดือนสิงหาคม สี่ ราย เดือนกันยายน สิบเอ็ด ราย เดือนตุลาคม สี่ ราย เดือนพฤศจิกายน เก้า ราย และเดือนธันวาคม สี่ ราย จากสถิติดังกล่าวจะพบว่ามียอดของสื่อมวลชนผู้นำเสนอข่าวเสียชีวิตทุกเดือน รวมถึงประเทศไทยที่อยู่ในข่ายของผู้นำเสนอข่าวที่มีความเสี่ยงและเสียชีวิต ไม่ว่าจะด้วยการเสียชีวิตนั้นจะเกิดจากสถานการณ์ใด ได้แต่หวังว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงต่อการเสียชีวิตของสื่อมวลชนขึ้นอีก ประพงษ์แหลมแจงรายงาน